สวัสดีครับผม เปิดกล่องลุ้นการ์ดวันนี้นะครับ ก็คือกล่อง Topps UEFA Club Competition Hanger Box ปี 2024-25 นะครับ ก่อนที่จะไปเปิดนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ซื้อการ์ดได้ที่เพจ Facebook Ing's Cards ร้าน Shopee เว็บไซต์ ingscard.com รายละเอียดด้านล่างคลิปนะครับ มีลิงก์แปะอยู่ เดี๋ยวมาดูที่ตัวกล่องกันเลยครับ ราคากันเลย กล่องนี้เป็น Hanger Box นะ ราคาประมาณ 700-800 เนาะราวๆนี้เนาะTopps Flagship มันมีกล่องนี้มาเพิ่มเลยนะ มี Hobby Blaster แล้วก็ Hanger นะ Exclusive Parallel มันจะเป็นนี่นะ Pink Sparkle มันไม่ run นะ เนี่ย Parallel ตัวเนี้ย โอเค เดี๋ยวแกะเลย เดี๋ยวผมให้ดูกล่องนี่ นี่ไงกล่อง 35 การ์ด แกะตรงไหนนี่ นี่นะ เปิดออกมา 1 กล่องมีทั้งหมด1แพ็ค แพ็คละ 35 การ์ดเลยนะ เป็นอย่างนี้นะ เหมือนเซลโล่เลย <laughs> เอาเซลโล่ไปใส่ไว้ในกล่องอีกทีหนึ่งนะ กล่องนี้มันก็การันตีแค่Pink Sparkle 2 ใบนะ ซึ่งไม่ run ด้วย ก็สรุปว่ากล่องนี้ไม่การันตีใบ run ไม่การันตีลายเซ็นนะ 700-800 นะ โอเค เปิดเลย ชึบ นี่ ตรงนี้ คือมันลุ้นลายเซ็นได้นะ ไม่การันตีเซ็นแต่ว่าลุ้นได้เนาะ rate ออก1ต่อ 44 กล่อง 1 เคสมันมี 64 กล่อง แสดงว่าบางเคสอาจจะออกได้ 2 เซนนะ <laughs> ใบ run ไม่การันตีนะ แต่ว่ามัน rate ออกมัน1ต่อ2 กล่องเนาะ คือใน2 กล่องเนี่ยอาจจะได้ใบ run ผมเลยเปิด2 กล่องไง คิดว่าผมควรจะมี1ใบ run นะ จากการเปิด2 กล่อง <laughs> base ไปนะ ฟึบ ฟึบ ก็คือเราเปิดกันมาแล้วเนาะ นี่เป็น insert Kobe Mainu Parallel ใบแรกนะ ใครเนี่ย มายูรุ RC นะของปารีส เฮ้ย แอชชี่เก มันไม่ run นะ เนี่ยหมดละ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว เป็น base ล้วนแล้วเห็นไหม เนี่ยหมดไปเลยอะ ชึบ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  <laughs> ไปแล้ว คือกล่องมันก็เกือบราคาเท่ากล่อง Blaster นะ Blaster ก็ 900 พันหนึ่งอะ คือเพิ่มเงินนิดหน่อยคุณได้การันตีใบ run แล้ว แต่ว่า แต่อย่างว่าล่ะ คือบางอย่าง rate ออกมันมีโอกาสมากกว่า Blaster นะ อย่าง One of One เนี่ย มัน 25 เคส จะออก One of One แต่ถ้าเป็นใน Blaster เนี่ย 75 เคส แต่ว่าใครจะไปเปิด <laughs> เอา Hanger 25 เคสมาเปิดเพื่อหา One of One อ่ะ 1,600 กล่องอ่ะ <laughs> ก็เหมาะ ผมว่าก็ งบน้อยมือใหม่ก็ซื้อมาเปิดสนุกสนุกได้นะ มันก็อาจจะเผื่อมันฟุกได้ไง เคสนี้มันเป็นโมโจนะนี่ใบนี้ออก1ใบต่อเคสออกได้เหมือนกันนะลายเซ็น on card ก็ออกได้นะเซ็น on card ก็ลุ้นได้1ต่อ40เคสเห็นไหมมันมีโอกาสนะลายเซ็นคู่ก็ออกได้1ต่อ151เคสประมาณนี้นะแต่มันไม่มีออกชิ้นส่วนนะมัน ชิ้นส่วนจะไม่ออกในกล่อง Hanger Box นะจำอย่างนี้นะ ผมรู้สึกว่าผมจะไม่ได้ใบ run นะเปิด2กล่องโอ้ base ล้วนเลยนะโอ้โหโชคร้ายมาก จามามูเซล่า ไทเกอร์แลนด์ จบแล้ว โอ้โห ไม่มีดวงเลย จบ recap Hanger Box ครับการันตีแค่นี่ Pink Sparkle ซึ่งไม่ run นะ กล่องละ2ใบ <laughs> โอเค ใครอ่ะใครอยากไปเปิดก็ <laughs> คิดเอานะเปรียบเทียบเอานะแต่ก็ <laughs> คือมันมีความพิเศษแค่มันเป็น Exclusive Parallel เท่านั้นอ่ะก็คือ Pink Sparkle จะออกเฉพาะกล่อง Hanger Box นะเราซื้อเอาก็ได้นะซื้อเป็นใบเอาก็ได้ที่เพจผมขาย750นะถ้าจะซื้อก็อ่ะก็ตามนั้นอ่ะโอเคก่อนจะไปก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมซื้อการ์ดได้ที่เพจ Facebook Ing's Cards ร้าน Shopee เว็บไซต์ ingscard.com รายละเอียดด้านล่างคลิปนะครับมีลิงก์แปะอยู่วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม